เฮ้ยทุกค
มีอะไร
น
มีอะไร
มีอะไรวะ
โคตรน่าจะเบื่อเลยไม่มีอะไรทำเลยอ่ะ
ไม่ใช่ว่านายมีการบ้านสุดสัปดาห์ที่ต้องทำไม่ใช่
แม่
ไอ้งั่งโจ๋ย
กะโจ
นี่มันสุดสัปดาห์นะต้องทำอะไรสนุกสนุกสิ
เฮ้ยโกกิ ก็ไม่ได้เหมือนนายนะบางคนก็มีงานที่ต้องทำ
อะไร วะลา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 
ปากไอ้เหี้ย
เออให้เธอไปทำงานไปพวกเราสามคนจะไปเที่ยวกันเธอไม่สนุกเลย
กูขอให้มึงตัวแตก
ฉันพูดไว้ตอนไหนว่าฉันจะไปกับนาย
นะ
ยังมีการบ้านที่ต้องทำให้เสร็จนะ
ได้โปรด
เพื่อน
ขอร้องล่ะ
ไปก็ได้
ยูฮูขอบใจนะสุกุรุ
ตัวนายเป็นเกย์ปะ
อะไรนะ
แล้วพวกเธอว่าไงจะไปด้วยกันไหม
แล้วเราจะไปทำอะไรวะ
ไม่รู้อ่ะ
นี่แหละที่เขาเรียกว่าโคตรฉลาด
งั้นบอกเธอดูดีกว่า
ก็ทำดิไอ้สัส โชโกะเธออย่าไปกับไอ้เฮียนี่นะมันบ้า แล้วแม่งโคตรไม่น่าไว้ใจเลย ดูมาทำหยุดส่งไอ้แมวนะเพียนี่สักทีดิ หยุด ได้โปรด หยุดมึงต้องการไหน
เอาจริงๆนะโชโกะ แม่งรู้สึกไม่ปลอดภัยเลยว่ะที่เธออยู่หลังพวงมาลัยอ่ะ
ใช่มาไม่ใช่
เธอก็ต้องยอมรับนะ
ฉันในเก่งเรื่องชิดถนนมา
เธอมีใบขับขี่ปะเนี่ย
มีสิฉันไปโกงมาแล้วอะ
ฉันหวังว่าจะยังไม่ไปจบที่ ฉันหวังว่าจะไม่ไปจบที่โรงพยาบาลกันนะ ยังมีการบ้านค้างที่ต้องทำอยู่
เรื่องนั้นฉันก็โกงมาแล้วเหรอนะ
นั่นแหละสมเป็นเธอ
ใช่
สรุปแล้วเราจะไปที่ไหนกันแน่เนี่ย มึงล้อกูเล่นปะเนี่ย
มึงอยากลองไปหาพี่รถโกโจ
อย่าบอกนะว่านายมากินที่เบอร์คิงนี่ตลอดอะ
อะไรนะ ไม
แล้วทำไมเราต้องมาจอดอยู่ที่นี่ด้วย
่ ขับไปสั่งอาหารสักทีดิ
แต่เด้
โอ้โหพระสงฆ์
ยินดีต้อนรับสู่เบอร์เกอร์คิงต้องการรับอะไรดีคะ
ฮะเดี๋ยว อุตะฮิเมะทำงานที่นี่เหรอ
ไงอูตาฮิเมะ
12 78
อะไรนะ
12 78ช่วยเปิดหน้าต่างขึ้นมาด้วยค่ะ
เดี๋ยวฉันยังไม่ได้สั่งอะไรนะ
ก็ออเดอร์ของเองไงไอ้งั่งเอ้ย
หมายความว่าไงอ่ะ
ว่ากูรู้ไงว่ามึงจะสั่งอะไรไอ้โจ้ย
แล้วเธอรู้ได้ยังไง
โอ้ชาวเก่า
ใช่
ว่าไงชาวเก่า
ไง
ยังไงก็ช่าง12 78
แล้วที่พูดมานี่มันคืออะไร
ก็ขอเดอร์ออกเองไงไอ้โง่เอ้ย
ไม่งั้นจะสั่ง
Double Whopper Meal เฟรนช์ฟรายขนาดเล็กแล้วก็โค้กบวกไก่ทอดอีก2ที่แล้วเลิกกวนตีนกูได้แล้วไอ้สัส
ไก่ทอดสองที่เลยเหรอโจ
ท่านแม่ไม่ดีต่อสุขภาพเลยนะ
ก็เองเล่นมาที่ไดทูนี่ทุกวันตอนบ่าย
เอิ่ม
2:33แล้วมาพูดว่าเฮ้ยอุตาฮิเมะด้วยน้ำเสียงโง่ๆนั่นน่ะแล้วหวังว่าเฮ้ฉันจะ เฮียอะไรเนี่ย ไปตายเหอะอีเหี้ย
ยำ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  ยำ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  เหนือฟ้าใต้ละหารข้าหิวที่สุด
เฮ้ยซาโตรุสรุปแล้วพวกกูจะไปไหนกันเนี่ย
เออว่ะถ้างั้นวันนี้เราไปสวนสัตว์กันไหมอ่ะไปดูแพ้กันไหมล่ะสุดโหด
ไปดูแพะเหรอ
เฮ้ขออันดิ
โอเค
โอ้กากสัตว์
พี่ว่าไงผมว่างั้น
ฉันว่านายกินเยอะเกินไปนายก็อาจจะ ตัวแตก และก็ตาย
แล้วใครมันเป็นคนสั่งวะ
เอ้าก็มึงไง มึงเป็นคนสั่งไม่ใช่นี่
ช่างมันเถอะนาเพราะไม่มีอุตาฮิเมะแล้วมันรู้สึกแปลกๆว่างั้นไหม
ก็คงสงบสุขขึ้นเหรอมั้ง
เนี่ยเห็นป้ามันดูติ่มไปเลยที่ว่าอยู่สัปดาห์เราควรจะทำอะไรมันแต่ดูเธอดิเอาแต่นั่งทำงานงงๆอยู่นั่นแหละ
เธอไปทำงานที่เบอร์เกอร์คิงอ่ะ
แล้วเธอก็ทำงานที่แมคโดนัลล์เหมือนกันนะรู้เปล่า
อย่าบอกนะว่านาย
เลยกวนตีนเธอทุกวันนั่นแหละเฮ้ยอุตาฮิเมะ
ไปเหี้ย
เออฉันว่าบางทีนายควรหยุดแกล้งเธอได้แล้วนะ
ฉันมีไอเดียละ เฮ้ยสยเวทหมุนวนเต็มพลัง
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้วัดศพ
ไอ้เชี่ยจงทำอะไรลงไป
ใจเย็นๆดี
มึงที่ทำร้ายที่ทำงานของกูไปนะเว้ย
มันก็แค่เบอร์เกอร์คิงเองป่ะเพราะงั้นฉันก็เลยกดปล่อย
เพื่อจะได้ไปสวนสัตว์ไงล่ะ
อะไรนะ
แล้วพวกเขาก็ได้ไปที่โซล ฉันว่ามีวิธีที่โน้มน้าวเธอดีกว่าการก่อการร้ายนะ
ชู ลองเงียบๆดูสินายดูแพ้สุดโหดนั่นดิ แกะ
ไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามึงทำลายที่ทำงานของกูเพื่อมาดูโซ
แบ
เนี่ยนะ
ฉันรักไอ้หมอนี่ไอ้หมอไหนอะ เจ้านั่นชื่อแฟงอะ
มึงไงเนี่ย
อย่าใส่ใจเลยฉันก็แค่พวกชอบดูแพะเป็นชีวิตจิตใจอะนะ โอเค
เขาเป็นเกย์ปะ
เธอช่วยหยุดพูดคำนี้ได้ไหม
เดี๋ยวนะเราสามารถเอาอาหารให้แพะได้ปะ
นี่ซาโตรุนายก็เห็นอยู่ว่ามันมีป้ายอยู่ห้ามให้อาหาร
ฉันให้ไก่ทอด
ไม่
เอาจะไปดี
เหมือนสมองมึงตายไปแล้วนะไอ้เหี้ย
เมื่อกี้นายยังหัวเราะกับเขาอยู่ไม่ใช่
ไม่พูดแล้วกันแบะ
โอ้พระเจ้าอย่าให้แพะนั่นกินไก่นะ
จี๊ดเธอทำเหมือนว่ามันกินเข้าไปแล้วมันจะตาย
ตายดิไอ้เหี้ยนั่นไก่เบอร์เกอร์คิงไงนะ
คงต้องใช้เวลาฉันจัดการแล้ว
ไอ้เหี้ยแล้ววะน่ะ
นี่นายเรียกคุณยายทำสามมาเพื่อจะช่วยแพ้งั้นเหรอ
ทุกอย่างก็เพื่อเจ้าแฟรงค์นะ เมียว
อะไรวะนั่นน่ะ
เหยื่อรายแรกของไก่ทอดนั่น แล้วต่อไปก็
แบะ
อย่ากินมันเข้าไปนะแฟรงค์
แล้วใครบอกให้มึงโยนไปละอีเหี้ย
เออนั่นดิ
แฟรงค์ ไม่นะ
เฮ้พวกนาย เมื่อกี้ฉันไปฉี่มันอะแฟรงค์เป็นไงบ้างล่ะ เกิดที่อะไรขึ้น
มีคนจุดไก่ทอดแฟรงค์
ใครเป็นคนทำ
ไอเวนนี่
ฉันผิดเองแหละ
กูโทรชิวชิงโลเลย ขอบคุณต้นฉบับจาก RG33 ด้วยนะครับ ใครและใครยังที่ไม่กดซับ ขอให้มึงเป็นเกย์